วัดธรรมจักรเสมารามหลวงพ่อพระนอนอำเภอสูงเนินยิ่งใหญ่เกินกว่าพระไหน
เจริญพรนะคุณโยม รู้จักวัดธรรมจักรเสมารามได้อย่างไรหรือ มีความอยากจะที่จะมา กราบหลวงพ่อ
ผมคนโคราชครับ
ที่โคราช
แล้วมีเคยแบบคนเฒ่าแก่ได้พูดไว้แบบ ว่าวัดเก่าแก่เลยเป็นตัวเมืองโคราชในสมัยก่อนเป็นวัดเก่าที่ก่อนจะเป็นเมืองราชสีมาอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ แสดงว่าโยมก็ศึกษาประวัติศาสตร์
ครับผมก็คนแก่แบบปู่ย่าตายายบอกว่า ถ้ามีการแบบของหายถ้าวันสงสัยใครต้องแบบไปบนวัดพระนอนคลองขวางอะไรประมาณนี้ครับเขาเรียกพระนอนคลองขวางประมาณนี้
อืม ปากต่อปากเนาะ
ครับผม
พอมาถึงองค์หลวงพ่อเนี่ย
ก็ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็พอได้
พอได้
ก็เลยพาน้องๆมา
คือนนทบุรีใช่ไหม
ครั้งแรก
นนทบุรีมาเที่ยว
จะมาครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกค่ะ ตามแนะนำศักดิ์สิทธิ์ต้องมาไหว้
อ๋อ โยมก็ครั้งแรกมาครั้งสองครั้งสามก็ต้องมานะ
มาค่ะเห็นแล้วตกใจไม่เคยเห็นเพราะว่าพระพุทธรูปเกิดวันอังคารด้วยค่ะ
อ๋อวันอังคาร
แล้วท่านแบบเก่าแก่มากค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้ามาก็ขนลุกเลย
อาต
เพิ่งเห็นครั้งแรก
มาพูดอย่างนั้นขนหัวลุกเลย
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเคยจะมีคนมาลบหลู่หลวงพ่ออยู่บอกว่า อะไรหลวงพ่อนอนทั้งวี่ทั้งวันเลย
อืม
เนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยคนนั้นไม่ได้นอนเดินทั้งวัน
ค่ะ
อืม
อันนี้คือเคสแรกเคสที่สองก็คือว่า อะไรนะก็บอกคล้ายๆกันนะว่า หลวงพ่อนอนไม่ลุกบิณฑบาตเลยอย่างนี้อ้าว
อืม
ไอ้วันกลับไปก็ เห็นใครเห็นผู้ชายร่างใหญ่ดำๆไปยืน
ค่ะ
แล้ว วันนี้ดีฟอไปเลย นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นนะก็ ธรรมะก็ในนามวัดธรรมจักรเสมาราม
ค่ะ
ก็ต้อนรับญาติโยมทุกท่านนะที่มากราบ
สาธุ
ไหว้ขอพรหลวงพ่อ
ครับผม
ค่ะเชื่อว่าคงได้มาอีกครั้ง
ได้มาต้องได้มา
สองสามครั้ง
สาธุ
สาธุค่ะ
โยมฝากโยมไปบอกต่อเลยนะว่า
ได้ค่ะ ยินดีค่ะหลวงพ่อ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะพาคนอยุธยามาเที่ยว
โอเคสาธุเป็นแหล่งประวัติศาสตร์โบราณคดีของเมืองเสมาเมืองโคราชนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็องค์หลวงพ่อเนี่ยสมัยทวารวดี สมัยทวารวดีก็
ค่ะ
ประมาณพัน
พวกท่านในยุคเดียวกันไหมครับ
1,300 ปี
ยุคเดียวกันฮะ
เด็กเล็กนั้น
ค่ะ
1,300 ปีโดยประมาณถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ เก่าแก่มากค่ะ
ก็ เจริญพร
สาธุค่ะ
ครับผม
ครับ
สาธุ